บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัด มหาชน รวมกับเทศบาลเคินนครสวรรค์สทมอบถุงยังชีพชุมชน ได้รับผลกระทบปัญหาน้ำท่วม นายจิตตเกษมนิโรธ ธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ ร่วมมอบถุงยังชีพจากบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัด มหาชน ให้แก่ประชาชนชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมประกอบด้วยชุมชน สถานีรถไฟปากน้ำโพชุมชนตลาดใหม่ ชุมชนวัดตะแบกชุมชนหนองปลาแห้งชุมชนเขาโรงครัวชุมชนรณชัยกอยวน ชุมชน ชอนตะวันจำนวน หนึ่งร้อย ชุด มหาวิทยาลัยมหิดลนครสวรรค์เทศบาลนครนครสวรรค์อบรมทำตะกร้าหวายเทียม โครงการพัฒนาความร่วมมือระดับท้องถิ่น เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้สำหรับเยาวชน และประชากรวัยแรงงานนอกระบบ พึ่งพาตนเองฝึกอาชีพต่อยอดอนาคต นายจตุรวิทย์นิโรธ ธนรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ อาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลนครสวรรค์ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษานอกระบบ และตามอัธยาศัย สำนักการศึกษาร่วมอบรม เชิงปฏิบัติการอบรมทำตะกร้าหวายเทียม
รายงาน
โครงการพัฒนาความร่วมมือระดับท้องถิ่น เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้สำหรับเยาวชน และประชากรวัยแรงงานนอกระบบของเทศบาลนครนครสวรรค์ ให้กับชุมชนก่อยมชุมชนชอนตะวัน ชุมชนหลังอูทันจิตชุมชนตัดใหม่